สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการอ่านชื่อสารอินทรีย์ที่เป็นหมู่ฟังก์ชันคีโตนนะคะ โดยการอ่านชื่อหมู่ฟังก์ชันคีโตนนะคะ จะอ่านเหมือนกับแอลกอฮอล์แล้วก็แอลดีไฮด์แต่ว่าจะให้เป็นคำลงท้ายก็คือใช้คำว่า O N E นะคะอ่ะมาดูกัน หมู่ฟังก์ชันคีโตนเนาะก็จะมีหน้าตาแบบนี้ เขาบอกว่ากำหนดให้ตำแหน่งที่มี C double bond O มีตัวเลขน้อยที่สุดแล้วก็เรียกชื่อเหมือนแอลเคนแต่ตัด E ออก ตัด E ออกอ่ะแอลเคนตัด E ออกให้ตำแหน่งนี้ตำแหน่งน้อย ต่อมาแล้วก็ใช้คำลงท้ายด้วย O N E O N E แล้วก็ระบุตำแหน่งหมู่แทนที่ด้วยถ้ามี อ่ะ เริ่มกันเลยนะคะ เราก็จะนับโซ่หลักก่อนเนาะ โดย หนึ่ง สอง สาม สาม จะใช้คำนำใช้คำว่า prop ก็ P R O P คำเหมือน แอลเคน แต่ตัด E ออกก็เป็น A N อ่ะคำลงท้ายเขาบอกว่าให้ระบุตำแหน่งของหมู่ฟังก์ชันด้วย ตำแหน่งของหมู่ฟังก์ชันก็คือตำแหน่งที่สองก็จะได้เป็นสอง O N E อ่ะอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ อ่ะเหมือนเดิมนับให้ตำแหน่งหมู่ฟังก์ชันอยู่ตำแหน่งน้อยๆ ในข้อนี้เขามีคำนำหน้าด้วยก็คือตำแหน่งที่มาเกาะสีเขียวก็คือหมู่ฟังก์ชันอ่ะโอเค เริ่มต้นด้วยคำนำหน้า อันนี้เป็นมิทิลใช่ไหมคะ ก็เป็นตำแหน่งที่สี่ก็เป็นสี่เมทิลโซ่หลักสีแดงก็เป็นห้าใช้คำว่า P E N T แอลเคนตัด E ระบุตำแหน่งของพันของหมู่ฟังก์ชันก็เป็นขีดสองขีด O N E ต่อมาคาร์บอกซิลิก คาร์บอกซิลิกก็เหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะเปลี่ยนคำลงท้ายเป็น O I C acid อ่ะเขาบอกว่าให้กำหนดตำแหน่งที่มีหมู่ฟังก์ชันเป็นตำแหน่งที่หนึ่ง เรียกโซ่หลักด้วยแอลเคนตัด E ออกเหมือนเดิม ตัด E ออก แต่ในคาร์บอกซิลิกไม่ต้องระบุตำแหน่งหมู่ฟังก์ชัน ในส่วนของคำนำหน้าหรือหมู่แทนที่ถ้ามีก็ให้ระบุไปด้วย ขั้นแรกเราก็จะมานับตำแหน่งก่อน เขาบอกว่าให้ตำแหน่งคาร์บอกซิลิกเป็นตำแหน่งที่หนึ่ง หนึ่ง สอง อันนี้คือตำแหน่งของคาร์บอกซิลิก ข้อนี้ก็นี้ อ่า โอเค อ่ะ โซ่หลักก็คือสองใช่ไหมคะ จะใช้คำว่า eth e t h เหมือน แอลเคนตัด e คำลงท้ายเป็น O I C A C I D คำลงท้าย โซ่หลัก อันนี้ก็เหมือนกัน กำหนดโซ่หลักก่อน หนึ่ง สอง สาม อันนี้เห็นไหมคะว่ามันจะมีคำนำหน้ามาด้วย ก็คือโซ่ที่มาก่อนเนาะ ขั้นแรกอ่ะ เราก็ระบุก่อน ตำแหน่งที่สองก็เป็นสอง มิทิล ต่อด้วยโซ่หลักก็คือ โพรบ A N ตัด E ออกแล้วก็คำลงท้าย ก็จะเป็น O I C A C I D อ่า เป็นอันเสร็จ ต่อมาเป็นการเรียกชื่อของอีเทอร์ การเรียกชื่อของอีเทอร์นะคะ โดยมีสูตรทั่วไปก็คือ R C O R prime นะคะ โดยเขาบอกว่าให้เราเนี่ย เรียกหมู่แทนที่ R prime เป็นตำแหน่งคำนำหน้า แล้วตามด้วยส่วนที่เป็น R C โดยใช้ชื่อ คาร์บอกซิลิกแอซิด แต่เปลี่ยนคำลงท้ายจาก S เปลี่ยนคำลงท้ายจาก O I C acid เป็น ate ก็คือ O A T นะคะ นี่ขีดเส้นไว้ เปลี่ยนจากคำนี้เป็นคำนี้ R prime R prime จะเป็นคำนำหน้า ก็ ก็คือฝั่งที่ติดกับ O ตัวนี้ อ่ะ ให้เป็นสีฟ้า อันนี้คือคำนำหน้า คำนำหน้า ในการเรียกชื่อเอเทอร์นะคะ ก็ไม่ต้องระบุตำแหน่งหมู่ฟังก์ชันเหมือนกัน ไม่ต้องระบุตำแหน่งหมู่ฟังก์ชัน ขั้นแรกเราก็ดูก่อนฝั่งไหนเป็น R prime นะคะ ก็คือฝั่งที่ติดกับออกซิเจนใช่ไหม ก็คือฝั่งนี้เป็นคำนำหน้า อันนี้เป็นโซ่หลัก นี่โซ่หลัก อ่ะ ขั้นแรกเราก็นับก่อน คำนำหน้ามีหนึ่งตัว ก็เขียนไป หนึ่งตัว C หนึ่งตัว ใช้ M E T H อ่ะ คำนำหน้าก็คืออันนี้ใช่ไหมคะ ใช้สีฟ้า ก็เป็น มีทิล ต่อด้วยโซ่หลักมีเท่าไหร่ โซ่หลักมี หนึ่ง สอง สาม ใช้คำว่า prop P R O P เหมือน แอลเคน ตัด E ออก แล้วก็คำลงท้าย จะลงท้ายด้วยคำว่า O A T E อ่ะ อันนี้ระบุคำลง คำลงท้าย อ่า ต่อมาตัวอย่างต่อไปนะคะ เราก็ดูก่อนอันไหนเป็นฝั่งที่เป็น R prime เนาะ ก็คือฝั่งนี้จะเป็นคำนำหน้า ฝั่งนี้เป็นโซ่หลัก ตรงนี้สีเขียวเป็นหมู่ฟังก์ชัน อ่ะ เริ่มต้นด้วยการเขียนคำนำหน้ามี C ทั้งหมด หนึ่ง สอง ก็เป็น E T H Y L โซ่หลักมีเท่าไหร่คะ สองตัวใช่ไหม โซ่หลักสีแดง หนึ่ง สอง ก็จะเป็น E T H เหมือน แอลเคน A N ตัด E ออกแล้วก็คำลงท้าย ก็เป็น O A T E อ่ะ เสร็จแล้ว ต่อมา การเรียกชื่อ อีเทอร์นะคะ การเรียกชื่ออีเทอร์นะ เขาบอกว่าให้ด้านที่จำนวนคาร์บอนมากกว่าเป็นโซ่หลัก โซ่หลัก ส่วนด้านที่มีคาร์บอนน้อย ให้รวมกับออกซิเจนเรียกว่า แอลคอกซี โดยเรียกตามจำนวนคาร์บอนแล้วลงท้ายด้วยออกซี ดูนะคะ โดยอ่ะตัวอย่างแรกนะคะ ออกซิเจนแล้วก็คาร์บอนหนึ่งตัว เขาบอกว่าให้เรียกจำนวนคาร์บอนแล้วลงท้ายด้วยออกซีใช่ไหมคะ คาร์บอนหนึ่งตัวก็จะเรียกว่ามีทใช่ไหม ดังนั้นมันจะเขียนว่า มีท M E T H มีทออกซีอ่าเห็นไหม มันจะใช้คำว่าออกซีลงท้าย ต่อมามีสองตัวก็เป็น E T H ออกซีเป็น อันนี้อ่านว่าเมทอกซีนี่อ่านว่าเอทอกซีอันนี้มีสามตัวก็เป็น P R O P O X Y อ่านว่า propoxy อ่ะเราลองมาเขียนกันดูนะคะ โดยขั้นแรกเขาบอกว่า ให้เราเลือกฝั่งที่มีโซ่ยาวที่สุดเป็นโซ่หลักใช่ไหมคะ ฝั่งนี้มีทั้งหมดสองตัวเนาะ มี C สองตัว หนึ่ง สอง ฝั่งนี้มี หนึ่ง สอง สาม ดังนั้นเราจะเลือก ฝั่งนี้เป็นโซ่หลักเพราะว่ามีจำนวนคาร์บอนเยอะกว่าใช่ไหมคะ ฝั่งนี้ที่ตัวอักษรสีฟ้าเนี่ยที่วงกลมเนี่ยจะเป็นคำนำหน้า อ่ะ ก็จะได้เป็นคำนำหน้าใช่ไหมคะ หนึ่ง ตำแหน่งที่หนึ่ง มี C กี่ตัว สองตัวก็เป็น E T H O X Y ก็คือให้เขียนรวมไปกับออกซิเจน แล้วโซ่หลักมีกี่ตัว สามตัวก็เป็น P R O P A N E อันนี้คือโซ่หลัก อันนี้เป็นคำนำหน้า อ่ะ อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ เหมือนเดิมเราหาก่อนว่าฝั่งไหนเป็นโซ่หลัก ก็คือฝั่งที่มี C เยอะใช่ไหมคะ ดังนั้นฝั่งนี้จะเป็นคำนำหน้า แล้วที่เหลือก็จะเป็นโซ่หลัก อ่ะ ดูนะคะ โซ่หลักใช่ไหม มี คาร์บอนทั้งหมดหนึ่งตัวเนาะหนึ่งตัว ก็จะได้เป็น อ่ะ เราระบุ หนึ่ง อันนี้ระบุโซ่หลักสอง สาม แล้วก็จะเขียนคำนำหน้าก่อนก็จะได้เป็น เมท โอ เอ็ก ออกซี ตำแหน่งที่หนึ่ง ต่อมามีหมู่แทนที่มาเกาะใช่ไหมคะ ที่ตำแหน่งที่สอง ตรงนี้เป็นหมู่เมทิล แล้วก็จะเขียนว่า สอง เมทิล สองเมทิลตามด้วย โซ่หลักมีทั้งหมดเท่าไหร่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ก็คือมีโซ่หลักสาม ก็เป็น P R O P A N E อันนี้เป็นคำนำหน้า อันนี้เป็นโซ่หลัก ตรงนี้เป็นกิ่งเกาะ กิ่ง ตรงนี้เป็นโซ่หลัก อ่ะ เมื่อนักเรียนนะคะ ดูวิดีโอนี้จบแล้วเนาะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในโน้ตนะคะ เดี๋ยวครูจะโน้ตใส่ไว้ในไลน์ให้นะ